สำบายดีพี่น้อง วันนี้แม่ติ่งว่าสิออกย่างเลาะไปหน้าเวทีหาเล่นนำผู้เฒ่า
พอดีลูกสาวมาหมุนป่าหมุนดงมาได้ทั้งไหน
ลูกสาวมา
สวัสดีค่ะ
ว่าจั่งใดก็ลูก
ก็มาฝากเพลงค่ะ <chuckles> พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เช้า เก้าโมงเก้านาทีค่ะ ทางช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official ค่ะ เพลง cover เพลงพี่วัดศิวดลค่ะเอาบ่แฟนน้องสิเป็นไห้ค่ะ
อ๋อ เป็นโอ้เดี๋ยวสิไปลองฟังเบิ่งอยู่กันน่าสนใจน่าสนใจว่าส้มป๊อกจะจะหวานแค่แค่ไหน
ค่ะ <chuckles>
<laughs>
ยังไงก็ฝากพ่อๆแม่ๆ
เอาบ่แฟนน้องสิเป็นไห้นี่ติ
เอฟ ซีด้วยนะ ใช่ค่ะ <chuckles>
อืมเก้าโมงเก้านาท
เอาฝากฝากฝาก
ี
ค่ะ
ฝากไปเชียร์แหน่เด้อพี่น้องน้องส้ม
ช่อง ส้มป๊อก
ค่ะ
ป๊อก
ส้มป๊อก
เอาบ่แฟนน้องสิเป็นไห้
เอ่อลำเพลิน
จ้ะ
เดี๋ยวมื้อเช้าพยนต์ก็สิไล่
cover cover เนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ cover เป็นเวอร์ชันผู้หญิงค่ะ
อืมลองฟังเบิ่งพี่น้องลองฟังเบิ่งลงทุนเองเนาะ
ก็ก็มี
ลงทุนเอง
ได้สนับสนุนจาก
ก็มีพ่อพ่อแม่แม่เออ
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะใช่ค่ะ
จ้าลองดูว่าส้มป๊อกจะมีซิงเกิลแรกในการ cover ของของพี่วัดเนาะ
ใช่
เออก็เป็นกำลังใจพี่น้องอย่าลืมเด้ออยู่ในช่องพยุทธครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกสาวในเด้อเก้าโมงเก้านาทีวันพรุ่งนี้ ปั่นไล่ซอยกันมาเบิ่งว่าช่องไหนน้อยคนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
สองหมื่นเจ็ด
นาน
<chuckles>
อย่างน้อยๆก็ให้ได้สักแสนวิวเนาะ
โอ้โฮไม่คาดหวังขนาดนั้นค่ะ
เอ อไม่มันมัน
เอามันบ่แน่
สี่ห้า
มันก็
เด้อลูก
หมื่นนี่หนูก็ดีใจแล้วค่ะ <chuckles>
ไม่แน่มันก็ไม่แน่มันก็ไม่แน่
มันไม่แน่ มันไม่แน่
เอออาศัย เอฟ ซี บารมีของของวงสาวน้อยก็อาศัย เอฟ ซี ขององค์หญิงด้วยแหละไหนๆก็อยู่ในองค์กรนี้แล้วเราทำขึ้นมาด้วยใจเนาะเราไม่มีหวังผลตอบแทนก็สิ่งที่เราหวังผลก็คือให้พี่น้องมีความสุข
ค่ะ
มีความสุขกับการฟังเพลงแล้วเรามาฟังส้มป๊อกดูว่าเพลงของตัวเองในการทำ
ใช่
cover ถ้ามันออกมาดีมันก็น่าจะมีซิงเกิลที่ตามมาเออฉะนั้นขอให้หนูโชคดีเก้าโมงเช้าวันนี้ขอให้แสนแตกแสนแตกโอเค
โอ้ ขอบคุณค่ะพ่อ
<laughs> ก็ต้องฝาก เอฟ ซี ของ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 พยุทธ์น้ำนะครับ เอฟ ซี ของสาวน้อยด้วย
ค่ะ
เบิ่งเบิ่งแง้ง
เอฟซีของอุ๋งอิ๋งด้วย
เออ
เอฟซีหลานำ
ด้วย เออฝากฝากกับทุกช่องล่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับฝาก
สวัสดี
ค่ะ
ช่องบ่เดี๋ยวพอนนท์ขึ้นไล่ก็จังฝากช่องพอนนท์
ค่ะ
ค่ะ
มื้ออื่นสิปล่อยเพลง
ทำอะไร
ปล่อย
เพลง
เก้าโมง
เพลง
อะไร
เก้านาทีเอาบ่แฟนน้องสิเป็นไห้
cover เพลงพี่วัด
อ๋อ cover
cover
เออ
อืม
จะไปลงถามขออนุญาตพ่อโจพ่อโจระวังให้ลงช่องส้มป๊อกได้
อ่า
ก็เลยจะเป็นลงช่องของของน้องส้มป๊อกมื้ออื่น
ครับ
เออคนติดตามสองหมื่นกว่าว่าก็เลยว่าอวยพรให้ลูกสาวว่าให้ได้สักนี่ฝากพี่ป๋อมแปมด้วยวันพรุ่งนี้เก้าโมงเก้านาที
อ๋อ <chuckles>
<laughs>
เอาก็เรียกด้วยก็หน้าตาไงแม่นว่าคนนั้นมา
ฝากฝากฝากครับ สนับสนุนกัน
เออ อาสนะ
เวอร์ชันส้มป๊อกเนาะ
เอาว่าแฟนน้องสิเป็นไห้
ใช่ค่ะ
ไปรักเฮ็ดได้หึงเหรอคือมี
เวอร์ชัน
คะ
เวลาไปใส่เสียงไปใส่เฮ็ดได้หึง
อ๋อ ทำมาจะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ <chuckles> แต่ว่าเพิ่งจะมาปล่อย ถ่าย เอ็ม วีอะไร
ได้ได้เลิกดีได้เลิกดีง
ค่ะ
เก้าโมงเก้านาทีฝากกับพี่ป๋อมแปม
<laughs> ไม่ใช่น้องป๋อมแปม
ค่ะพรุ่งนี้
เจ๊
เพราะเป็นหยังแม่เฮาแบบว่าสวย
เนาะ
เกินกันจักปี เกินกันจักปีเดี๋ยวนี้ลูก
สี่ปี
สี่ปีบ่
สาม
เหรอ
สี่ปีประมาณ
ป๋อมป๋อม
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ป๋อม
หนูยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่หนูยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ด
อืม
เกิดมาทำไมสวยอย่างนี้
<laughs>
ฝากเอฟ
พี่น้องคะฝากค่ะวันที่สิบหกค่ะพี่น้องคะ
ซี ฝากเอฟ ซีฝาก วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะพรุ่งนี้
ตอนเช้า
เก้าโมงเก้านาที
ตอนเช้ามาครอบมามาฟังเพลง น้องส้มป๊อกตอนบ่ายเรามารับรางลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน
พ่อเลขออกวันลืน
เหรอ
พรุ่งนี้วันครู
ออกสิบ
ออกวันที่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อครูเขาไม่ออกเหรอ
พรุ่งนี้ คุณครูเขาไม่ออกค่ะวันครูเขาให้ครูไปกินเลี้ยงค่ะ
ก็ เอาแสดงว่าวันพรุ่งนี้ครูเมา
อ๋อ
เออ
อะไรออกมาอีกวันหนึ่ง
ครูครูเมา วัน เด็กเด็กเมาสวัสดีค่ะ
ขอทำ
เออ
ร้องให้มันจบ
วันนี้พี่ปันเตรียมพร้อมค่ะพี่แม็ก
ที่ขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนน้องสิเป็น
สิขอทำ เอาลองลองพี่สิลองน้ำกลนเอาลอง
ไง
เออ
พี่บอกลองได้
ขอถามอ้ายแฟนแฟนเอาบ่แฟนน้องสิเป็นให้
สิขอถามไอ้เป็นเป็นเอาบ่แฟนน้องสิเป็นให้
พรุ่งนี้เก้าโมงเก้านาทีด้วย
ตามดร้องเลยค่ะ
ซื้อของซื้อของกินมายั่วคนนั้น
ตามดร้อง
อะไรมาทำอะไรครับ
คนนี้
ขอถามเจ้าเป็น
อะไรปลามดกินอะไรน่ะ
อ่ะลองลองร้องคำนี้ขอถามน้องแฟนแฟนอ่ะ โอ้ยเขาเหรอรอหลุดเต็มปากมาสั่น เป็นกำลังใจให้น้องส้มป๊อกด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ปันปันจะแค่ทั้งเพจทั้งช่องทั้ง
นี
เดี๋ยวช่วยทุกอย่างเลย
่ ช่วยทุกอย่าง แต่อวยพรให้ให้ส้มป๊อกแสนแตกพวกนี้
ฮะ ไม่เอา อ้วนขึ้นบ่ ฮะ ผู้หน่อย
พ่อหนูอ้วน
ไม่พ่อถามพวกเธอนะพวกเธอไม่กินอะไรเลยเหรอ
โอ้ยโอ
โอ้
พว้กเธอกิน
ยพ่ออยากให้เห็นตัวพวกหนูกินโดยเฉพาะพี่ปันปัน
พวกเธอกินน้ำค้างเป็นอาหารใช่ไหม
เป็นน้ำ
พี่ปันปันกินนึกว่ายักษ์ที่ไหนทำไม
เออ
โอ้
นี่
นึกว่าใคร
มันมาอยู่นี่
พวกเธอ
ที่แท้ก็ใครนี่เองไม่ใช่
เธอกินน้ำค้างเป็นจักรจันทร์หรือไง
พ่อมันไม่ได้ใหญ่ส่วนอื่น
น้องส้มปอก
ยังไงใส่
มันอยู่นี่
เป็นบ่แมนเป็นไปบ่ได้
มันไปลงตรงอื่นมันไปลงตรงอื่น
มันเป็นไปบ่ได้ ต้นมันมันที่สมบูรณ์มันก็สมบูรณ์ไปถึงตะหากตะต้นตะใบแม่นบ่พ่อ
พ่อ
แมนครับ
ก็สิมาว่าว่ามัน ย่อยน้อยนี้มันไปใหญ่อยู่หม่องอื่น มันเป็นไปบ่ได้ ความสมบูรณ์ของต้นไม้มันต้องเริ่มต้นมา
เหมือนหนูเนี่ยสมบูรณ์ทั้งต้นเลย
ใช่มันต้องทำ
อุ้ยใช่ด้วยใช่ด้วยนะคะแม่
เออโฆษณาตัวเองว่ามันไปใหญ่ที่มันเป็นไปไม่ได้ต้นไม้มันต้องมันต้องใหญ่ไปตั้งแต่โน้นตั้งแต่รากตั้งตั้งแต่ใบ
พกไม่ไงมากงำนะคะเนี่ยพ่อ
เออ นะ
เออน่ะ
ของเจ้าของอะไรบ่งามยังจังแน่นั่นน่ะ เอ
เอาสู้
อ ฝากลูกสาวมื้อเก้าโมงเก้านาที
ฝากลูกสาวเอามือนี่บ่
ใช่จะปล่อยเพลงแล้วปล่อยวันปล่อยวันครูด้วย
ค่ะฝากช่องพ่อหลอดด้วยนะคะ
ปล่อยวันดีด้วย
โอ้อย่าลืมครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมฝากพี่น้องเด้อ
เอาบ่แฟนน้องสิเป็นไห้
พรุ่งนี้สามโมงเช้าเอาพ่อแฟนน้องสิเป็นไงลอง cover กับ
cover ของพี่วัด
วัดศิวดล
ที่วัดศิวดลค่ะ
อืมวัดตอนนี้ก็กำลังได้ตอบรับนะเพราะว่าหน้าเวทีก็มีกระแสร้องตอบรับร้องไปด้วยกันเยอะเลย
ไว้ นั่นแล้ว ไว้
ค่ะ
ทีนี้หอ
ขอถามอ้ายแป้นแป้นเอาบ่แฟนน้องสิเป็นไห้
โอ้
เฮ้ยหนูว่าพ่อ cover เถอะค่ะ <laughs> หนูยอมละ
ขอยมิแต่เอาถามเจ้าชัวร์เอาบ่ผัวพอสิเป็นไผ
อย่าอย่าอย่า อย่า แต่วันนี้ก็ได้ค้านอยู่ อืม
มันมือเศร้าเพิ่งมาแต่น้ำบนลุกติ
อ่ะ ยังว่าเจ้าของปึงปังนิดจี
เสียใจขึ้น
สังขารมีแต่ใจ
เหลือแต่ใจเดียวเนี่ย
เออมีแต่ใจอยู่น้ำลูกน้ำเต้า
พูดนอนตื่นบ่ายมื้อนึงโอ้บ่ายโมงบ่ายสองแต่ละมื้อ
เออ นั่นแหละ
เขาเศร้าวันนี้ลูกก็กิน
เออ
โอ้เอาว่ะ มื้อนี้จังแหบมื้อนี้สิฝุ่นมื้อคืนนี่
คนหลาย
โว้ยฝุ่นมื้อคืนเราบอกไงทวนทวนขึ้นไปที่ สนอว่ะ
นั่นแหละป่ามดไม่รู้เดินอะไรนักหนา
แม่นอีหลี
เลี้ยงกุมารทองแล้วไง เลี้ยงเลี้ยงกุมารทองไง
เออเรื่องของเรื่องของ
ขาแข็งแรงมาก
ว้าย
ของ พรุ่งนี้เช้าสามโมงเช้า
เข้าพี่น้องบ้าน่ะ
อ่ะ
ฝากด้วยนะคะอยู่ในช่อง
ฝากด้วยฝากด้วย
เข้าไปรับชมได้ที่ช่องส้มป๊อกลำเพลิน
สาวน้อย
Official นะคะฝากช่องน้อยๆของส้มป๊อกด้วยนะคะ
ของช่องของส้มป๊อกแล้วก็
ส้มป๊อกเองครับ
สาวน้อยลำเพลินที่เรคคอร์ด
เอ่อไม่ได้ลงช่องนั้น
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ลงช่องใหญ่ลงช่องเล็กอ๋อ
อ่า ใช่ลงช่องเล็กส้มป๊อกเอง
เป็นเป็นลงของ ช่องของส้มป๊อกเองเอ้าเข้าไปดูครับผมเข้าไปเชียร์โอ้
อ่า
ยังไงก็แสนอยู่แล้ว
โอ้
เอาจริง
แค่สี่ห้าหมื่นนี่ก็โอเคแล้วค่ะ
ยังไงก็เอาตั้งงั้นก็ฝากแชร์เข้ามาช่องพ่อช่องอะไรช่อง
ๆแสน ฝากแชร์เข้ามาช่องทุกๆช่องเลย
พวกก็ฝากแชร์ ช่อง
แชร์เข้ามาที่พ่อพ่อ
แล้วก็ขออนุญาตพ่อโจแล้วก็ให้พ่อโจแท็กให้แท็กให้แท็กให้
เออ ก็ไปคุยกับพ่อโจด้วย
ช่อง
ค่ะ
เผื่อพ่อเออไปคุยกับพ่อโจขอพ่อโจ
อนุญาตว่าเออเข้ามา Official ทุกๆช่องทางแล้วก็
เออมันมันอยู่ในสังกัดเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่
มาเชียร์กันอยู่แล้ว
มีอะไรก็ช่วยช่วยกันไป
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดกับ
อะไรก็
เอฟ ซี เขานี่แหละ
เอออะไรก็
เอฟ ซีนี่แหละเบิ้งแย้งพี่น้องเบิ้งแย้งกัน
เรา
พี่น้องเพิ่นฮักพร้อมซุคนล่
สู้เราคุยไม่ได้
แมน
ะ
เราคุยคุยกับผู้ใหญ่เราด้วย
เอฟ ซี แฟนคลับ
แต่ว่านางก็เข้าไปคุยแล้ว
คุยแล้วใช่ไหม
คุยแล้ว
เออ
ก็เลยอนุญาต
ก็เออได้รับการสนับสนุนอยู่แล้วล่ะ
คุยก่อนทำ
เออทำเองเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เขาสนับสนุนมาค่ะ
อ๋อพ่อพ่อเอฟซีก็สนับสนุนโอ้โห
แบบอยากให้ส้มป๊อกลอง cover สักเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออฐานฐานที่พ่อพ่อเขาก็ต้อง
แม่
ก็ต้องมีหนาอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยว พ่อก็สิขอพ่อพ่อแม่แม่คือกันว่า
เออเช่นกันเช่นกัน
เอาพ่อหลอดก็พยุทธ์ในจังกันในเด้อจะ cover จากเพลงแน่เพลงหยังก็
เออ ขอถามเจ้าชัวชัวเอาบ่ผัวพอสิเป็นให้
พอสิเป็นไห้สวัสดีครับ
<laughs>
เปาตันเปาตัน
ครับ
อาจารย์สักคนตอนนี้ศิลปินกำลังลังเขาลังไว้ที่ เพื่อเตรียมความพร้อม
คนละคนละเสียงเนี่ยครับว่าสิขอถามอ้ายแป้นแป้นเอาบ่แฟนน้องสิเป็นให้เห็นบ่แต่ว่าของของของพวกเราก็สิสิขอถามเจ้าชัวชัวเอาบ่ผัวน้องพอสิเป็น
ชัวชัว เอาบ่ผัว เอาบ่ผัว
ไปแล้ว
เอาบ่ผัวพอสิเป็นให้
เอา
เออเอาฝากเก้าโมงเช้ากับเก้าโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอ่อเก้าโมง
ค่ะ
เก้าโมง
เช้าครับ
เก้าโมงเช้าพรุ่ง
เช้าเก้าโมงเช้า
ช่องของน้องส้มป๊อก
นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมเข้าไปติดตามนะครับเป็นกำลังใจครับผมอีกหนึ่งศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แอน
ครับผมบอกว่าจะช่องพยุทธก็จะแชร์ให้ครับมาแชร์มาที่ฝากพ่อด้วยนะพ่อ
ก็สิแค่ให้ มื้อเช้ากับเก้าโมงเช้าพอดีว่าหยุดขึ้นไล่ก็สิ
เออ
บอกพี่น้องไปซอยกัน
เออ พยุทธก็เฉพาะพยุทธก็ติดตามหลายแสนนะไปได้หลายอยู่
ประมาณแสนห้าแสนหกประมาณ
บ่อยู่แสนห้าแสน
เออพอยุทธก็แสนขึ้นแล้ว
ไลฟ์ตอนเช้าก็ประมาณสองสามพันคนอยู่กับพี่น้องออกไปกดไปฟังซอยกัน
แม่เชียร์กันไป
ผู้นั้นกดผู้นี้กดสวัสดีค่
ลูกเต่า
ค่
ะ
สวัสดีคร
ะ
นี่
ับ
แม่บีเดี๋ยวแม่บีขึ้นไล่ก็จังฝากแม่บี
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
แม่บีก็แรกก็ไปฝากแม่บี
ฝากผู้นั้น
สักก่อนพี่น้อง
ด้วย อ๋อเพลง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 ส้มป๊อกพรุ่งนี้เช้า
ลูกสาวลูกสาว cover เพลงอื่น
สำหรับคลิปนี้
พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงเช้าฝากแม่บี
สำบายดีพี่น้อง